สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่ในถ้ำจองอองนะครับ ก็เลย วันนี้เป็นวันที่เราจะพักผ่อนนิดนึงนะครับ มาผ่อนคลายกับเพื่อนๆ นะครับ นี่ครับ ไม่มีอะไรมากนะวันนี้นะครับ มาดูถ้ำจองอองนะครับ
สู้ สู้
นี่ครับ อันนี้เพื่อนๆ นะครับ คนเยอะนะวันนี้ นี่กำลังเข้าไปถ้ำจองอองนะครับ
มีพลังสู้ไป
อันนี้เป็นคนอยู่หลวงพระบาง ใช่หรือเปล่า อันนี้นะครับ กำลังจะเข้าไปนะครับ
อ๋อ ถ่ายຮູບຢູ່ປາກຖ້ຳນີ້ບ່ອນໂຕໜຶ່ง
นะครับ ตอนนี้กำลังจะเข้าไปนะครับ ว่าข้างในจะมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้โคตรเหนื่อยจังเลยครับ กำลังขึ้นไปนะครับ รอเพื่อนอยู่
ທາງພະເຢຊູຄຣິດ ເພາະວ່າຄວາມຮັກຂອງເຈົ້າເຂົ້າສູ່ຈິດໃຈຂອງເຮົາ ທາງພະວິນຍານບໍລິສຸດ ບໍລິສຸດ.
นี่จะเข้าไปนะครับ อันนี้ยังรอนะครับ เข้าไปอาจจะมืดนิดนึง ทางอาจจะแคบๆ นิดนึงนะครับ